ได้โปรด เอมมี่ อมลวรรณไม่ไหวแล้ว ร้องขอความเป็นธรรมจาก ตู่ นันทิดา ลั่นทำไรกับเอมมี่ไว้ ถึงเวลาที่เอมมี่ต้องเอาคืน นับเป็นความเสียใจครั้งใหญ่ต่อวงการการเมืองและวงการบันเทิง ต่อการจากไปของนักการเมืองชื่อดังเจ้าพ่อเมืองปากน้ำ เอ๋ ชนสวัสดิ์สามีหนุ่มของ ตู่ นันทิดา ที่เสียชีวิตอย่างสงบจากอาการฮีทโปรด หรือโรคลมแดด ขณะฝึกซ้อมแข่งรถยนต์เพื่อเตรียมแข่งขัน ท่ามกลางเหล่าคนวงการเมืองและวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับ เอมมี่ อมลวรรณหรือที่รู้จักใน เอมมี่ แม็กซิม ออกมาแสดงความเสียใจต่อการจากไปของ เอ๋ ชนสวัสดิ์รวมถึงร้องขอความเป็นธรรมจาก ตู่ นันทิดา ถึงเรื่องที่อยู่ในใจ เอมมี่ มาโดยตลอดโดย เอมมี่ อมลวรรณโพสต์รูปตัวเองใส่กำไลข้อเท้าเอ็มพร้อมข้อความว่าก่อนอื่น ขอแสดงความเสียใจและสุดอาลัยเบอร์พี่เอด้วยนะคะ ชีวิตเราแย่ ชีวิตเราตกต่ำ เราต้องอับอาย เราหมดตัว เราเสียชื่อเสียง เราต้องใส่ข้อเท้าเอ็มเพราะเธอทำไรกับเอมมี่ไว้ ถึงเวลาที่เอมมี่ต้องเอาคืนเมื่อก่อน ที่เอมมี่ทำอะไรเธอไม่ได้ เพราะเธอบอกว่าเธอเป็นหลานสาว นามสกุลอัศวะเหม แต่ที่เธอไม่ใช้นามสกุลเพราะกลัวไม่ปลอดภัย ทั้งจะอุ้ม ทั้งจะกระทืบ พูดจนทำให้ผู้หญิงตัวคนเดียวไม่มีที่พึ่ง โดนฟ้อง แม้แต่เงินกินข้าว เงินค่าโรงพยาบาลก็ไม่มีจ่าย ใส่แอมมา1 ปี ยังโชคดีที่ยังได้เล่นละครอยู่บ้าง แต่ก็ใส่แอมเข้าฉากด้วยทุกเรื่องใส่ออกทุกรายการเธอเอาเงินเรา4 ล้าน แต่สุดท้ายให้ทุกคนฟ้องเอมมี่ และตัวเธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ฟ้องทั้งที่เอาเงินเราไป4 ล้าน เธอทำเพื่ออยากให้เราติดคุก เธอจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเรา ได้โปรด แม่นันทิดา ให้ความเป็นธรรมกับเอมมี่ด้วยค่ะเบอร์เอมมี่แม็กซิมเบอร์แรงแต่ไม่เลวเบอร์อมลวรรณผ้าม่าน